เวลาสวดแล้วแต่ละที่เนี่ยอธิษฐานเหมือนกันไหมคะ
เหมือนกัน อธิษฐานเหมือนกัน
ถือให้พี่กัน
อธิษฐานแล้วจะไปไหนล่ะ เราปรารถนาอะไร
ความเฮงเจ้าค่ะ
เหมือนกับอธิษฐานเองเนี่ย
ได้ไหม
อยู่ที่ความตั้งใจเรา จะไปไหน เราต้องการอะไร
เอ๊ะการอธิษฐานนี้อธิษฐานได้ตามเราต้องการเหรอคะหลวงตา
พอเราปรารถนาอะไรอ่ะ
หมดหนี้ได้หนี้คืน
แล้วแต่เราอธิษฐานนั่นแหละ
จริงๆแล้วเนี่ยพอหลวงตาพูดอย่างนี้ค่ะว่าทุกคนเนี่ยอธิษฐานเหมือนกันแต่ได้จากคำอธิษฐานไม่เท่ากันมันเกิดขึ้นเพราะอะไรคะหลวงตา
ความศรัทธาความตั้งใจความเชื่อ โดยหลายอย่าง แล้วก็กรรมด้วย กรรมของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
มีหลายอย่างประกอบกันใช่ไหมคะ
ใช่ ถูก
หลวงตาค่ะเมื่อกี้หลวงตาบอกว่ามันมีหลายอย่างประกอบกัน
ใช่
อันที่หนึ่งความเชื่อ
ความศรัทธาความเชื่อ
ค่ะ
ความตั้งใจ
ความตั้งใจในที่นี้คือตั้งใจอะไรคะตั้งใจขอ
ขอท่านจะทำอะไรล่ะเพื่อเป็นประโยชน์กับ
ตั้งให้หน่อย
ตัวเองเป็นประโยชน์กับส่วนรวมอะไรเนี่ย
ค่ะ
หรือก็อธิษฐานอะไรอ่ะปรารถนาอะไรอ่ะ
จริงๆหลายๆคนนะคะเวลาเขาอธิษฐานเนี่ยเขาก็ขอให้ชีวิตเขามันดีมันโอเค
โอ
สำเร็จใน้ทางธรรมบ้าง
อธิษฐานเล็กน้อย ของเล็กน้อยหลวงปู่ท่านไม่ ให้อธิษฐานอย่างนั้น
อย่างนี้ดีกว่าค่ะหลวงตาพอหลวงตาบอกว่าเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยจะเป็นสายมูสายมูก็คือชอบไปไหว้วัดนู้นขอพรวัดนี้ ชีวิต
ทำไมไม่ไปสวดแล้วก็ไป แผ่ให้วิญญาณแถวนั้นล่ะ
ค่ะ
แล้วค่อยขอทีหลังล่ะ
อ๋อ เหมือนภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็บอกว่าจงเป็นผู้ให้ก่อน give before take จงเป็นผู้ให้ก่อนแล้วเองจะได้รับ
ใช่ ถูก
สาธุค่ะ
ไม่นี่ดีอยู่แล้ว อันนี้ดีอยู่แล้วไม่ต้องแล้ว
ก็บอกว่าเสียงมันจะกระแทก
คน 90% ในประเทศไทยนะ
ค่ะ
ไปก็ไปขอเลย อธิษฐานขอแต่หลวงปู่ท่านไม่ หลวงพ่อท่านให้ไป สวดมนต์ ท่านเชิญเทพพรหมแถวนั้นนะวิญญาณทั้งหมดมาสวดมนต์
ค่ะ
สวดก่อนแล้วก็ขอทีหลังแผ่ให้เขาก่อน
อ๋อ
น้อมบารมีหลวงปู่น้อมบารมีกำลังจักรพรรดินะ ผ่านรูปนามเรา ไปที่วิญญาณแถวนั้นนะ ตั้งแต่หยาบยันละเอียดอะ
ค่ะ พอฟังอย่างเงี้ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาหนูไปไหว้พระไปขอพรเนี่ยหนูจะกลายเป็นลูกอีช่างขอ
คือเราไม่รู้ว่าพื้นที่ตรงนั้นน่ะ มันมีพลังงานอะไร เรายัง ไม่สัมผัสอะไรเลยนะ บางคนไปขอ ในสถานที่ซึ่ง มันไม่มีอะไรเลยนะ มันต้องสวดมนต์ ไปก่อนนะพูดถึง
งั้นจริงๆแล้วพอฟังหลวงตาอย่างเงี้ยค่ะเหมือนหลวงตาบอกให้พวกหนูสวดมนต์เพื่อสร้างขุมกำลัง
แต่เวลาเราสวดมนต์อะไรมาที่เราล่ะ
จักรพรรดิเจ้าค่ะ
ก็ถูกแล้ว จักรพรรดิสุดๆแล้วในยุคนี้จะเอาอะไรอีกล่ะ
ค่ะ
จะเอารวยก็ได้จะเอาใหญ่ก็ได้จักรพรรดิเนี่ย จะเอาสวยยังได้เลย
ค่ะ
จะเอาหล่อก็ได้
ค่ะ แต่หลวงตาเคยบอกนี่คะว่าไอ้พวกหล่อไอ้พวกสวยไอ้พวกเนี้ยมันคือเรื่องเด็กๆเรื่องสั้นๆเรื่องโลกโลก
โอ้เรื่องเด็กๆเราฮะ
ค่ะ
เรื่องเด็กๆอธิษฐานไม่เป็นก็ไปที่ไหนก็อธิษฐานขอความขัดข้อง
ค่ะ
อย่าได้เกิดแก่กับผมหรือกับหนู ทั้งทางโลกและทางธรรมตลอดไปอะไรประมาณนี้
โอ้สาธุงั้นจริงๆการพูดคำนี้เนี่ยมันก็รวมหมดทุกอย่างอยู่แล้วแล้ว เอาจริงๆที่ผ่านมาหนูจะกังวลว่าขอครบหรือยังพูดครบหรือยังนะเพราะมีเรื่องที่จะต้องขอประมาณ24บรรทัดเลยอะค่ะ
พอดีจะเป็นชั่วโมงพอดีนะ
ใช่มัวแต่ขอจนลืมสวดเลยเจ้าค่ะแต่หลวงตาจะบอกว่าขึ้นอยู่กับว่าเราตั้งใจแค่ไหน จริงๆแสดงว่าความมุ่งมั่นตั้งใจเนี้ยถ้าหนูพร้อมที่จะสวดมนต์เยอะๆมีความตั้งมั่นในการสวดมนต์สร้างแสงบุญบันทึกบุญเยอะๆเนี่ยหนูมีทรงของคนที่จะสำเร็จในสิ่งที่อธิษฐานไหมคะ
สำเร็จทุกคนนะ คนป่วยก็ยังหายเลย
อ๋อ
แต่ตายแหล่ไม่ตายแหล่ก็ยังหายเลย ต้องมีความเชื่อนะ ต้องมีความเข้าใจในจักรพรรดิคือใครโน่นนะ
ค่ะ
ถ้าไม่รู้ก็ถามพี่กูดู
ค่ะ
ว่าจักรพรรดิคือใคร เดี๋ยวเขาอธิบายให้ฟังหมดแหละจักรพรรดิ
ค่ะ สาธุ ยังไงแล้วหนูว่าทุกคนนะอธิษฐานอยู่แล้วแต่วันนี้หนูได้ keyword จากหลวงตาว่ามีกุญแจสำคัญคือหนึ่งต้องเชื่อต้องศรัทธา
ใช่
สองตั้งมั่นตั้งใจ
ต้องสวดก่อน
สาม ส่งบุญให้ก่อนแล้วค่อยขอ
แผ่ก่อน
แผ่ก่อนนะคะ สาธุค่ะหลวงตา อันนี้นะคะเป็นคำถามนะคะถามมาว่าอยากทราบว่าหมาแมวมีวิญญาณไหมคะเมื่อตายไปแล้วเนี่ย ผีหมากับผีแมวจะได้รับบุญเราไหมคะ
สัตว์ทุกอย่างอะมนุษย์สัตว์วิญญาณเนี่ยอยู่ในกามภพกามภูมิ
ค่ะ
เหมือนกับเรา เนี่ยวิญญาณสัตว์ทั้งหมดแหละมนุษย์สัตว์ทั้งหลายเนี่ย
อืม ค่ะ
ตั้งแต่ข้างล่างยัน6ชั้นนู่นแหละ เพราะนั้นเขามีรูปนามเหมือนเราเนี่ยตอนมีชีวิตอ่ะ เขามีจิต เขามีกาย
ค่ะ
เขามีรูปมีนาม เวลาเขาตายเขาก็ไปในวิญญาณของเขาน่ะ
ค่ะ
วิญญาณสัตว์กับวิญญาณมนุษย์ไม่ต่างกันหรอก
อืม
ตายแล้วคุยกับสัตว์ได้ด้วย
ฮะ เราพูดเป็นภาษาอะไรครับบ๊อกบ๊อกเมียวเมียวหรือยังไงนะ
ไม่ใช่ภาษาจิตนะภาษาใจ
อ๋อ
มันมีภาษาเดียวในโลกเนี้ยภาษาใจ ไม่เชื่อก็ลองตายดู
อ๋อ
แล้วจะรู้ว่าภาษาใจเป็นยังไง
อย่างสมมุติว่าเหมือนสมมติหนูมีน้องแมวแล้วน้องแมวหนูเสียไปเนี่ยพอหนูส่งบุญไปให้น้องแมวอาจจะมาบอก thank you นะจ้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นภาษาที่เราเข้าใจใช่ไหมคะ
มันเป็นความรู้สึก
เป็นความรู้สึกว่าเขามาขอบคุณเรา
วิญญาณออกจากร่างมันเป็นความรู้สึกมันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณ เป็นอธิสมณกายเป็นกายละเอียด
งั้นจริงๆแล้วอ่ะ
แต่กายหยาบ
กายละเอียดกับกายหยาบงั้นจริงๆแล้วอย่างคนที่เขาถามเขาอยากรู้ว่าหมาแมวมีวิญญาณไหมจริงๆอะไรที่มีชีวิตจะกลายไปเป็นวิญญาณ
เขามีชีวิตนะ แม้แต่โรคที่กินเรายังมีชีวิตเลย
แบคทีเรียไว้
ถ้ามันไม่มีชีวิตมันไม่ แพร่พันธุ์ไปในร่างกายเราหรอก มันอยู่ในกามภพกามภูมิสามารถจะคุยกับมันได้โลกนะ
อ๋อไอไวรัสสมมติไวรัส
ได้หมดแหละ
ตัวเล็กๆมันก็ได้ใช่
ได้หมดแหละ
เอ๊ะแต่หลวงตาก็บอกว่าสามารถจะคุยกับมันได้หมดแต่ในเมื่อมันเคยมีชีวิตเราก็แผ่ให้มันได้หมด
ได้หมดแหละ
เพราะว่าน้องไวรัสน้องแบคทีเรียเขามาโดยกรรมของเขา
พวกนี้มัน ขยายพันธุ์เหมือนมนุษย์เนี่ย
แล้วถ้าเราแผ่ไปให้เขาแล้วแบบน้องไวรัสอยากเข้ามาอยู่ในร่างกายพี่นะได้ไหมคะ
ได้ถ้าติดต่อมันได้มัน ก็ได้อ่ะ
วิธีติดต่อกับดวงจิตของสิ่งมีชีวิตต่างๆที่เราจะแผ่ให้
ก็สวดมนต์ สวดมนต์ไง
จริงๆไม่ว่าจะทำอะไรหลวงตาให้กลับมาที่การสวดมนต์
ก็เป็นฐานเนี่ย มันจะเรียกว่ากรรมฐานได้ไง
ค่ะ
กรรมคือการกระทำฐานคือจิต จิตเราเนี่ยมันเวียนว่ายตายเกิดมีที่สุดหรอก
งั้นการที่เราเนี่ยติดต่ออะไรไม่ได้เลยคุยกับใคร
ก็เราไม่ฝึก
เราไม่มีฐานเราไม่ฝึก
ใช่
ค่ะ บางทีหนูก็มัวแต่จะแบบเหมือนเบ่งพลังอะเพ่งแบบอีเชื้อโรคอีเชื้อมัวแต่ขัดส้วมอะค่ะลืมแผ่ค่ะ
แต่มันดี
หลวงตาคะแล้วถ้าหลวงตาบอกว่าไวรัสเชื้อโรคอะมันมีชีวิตแล้วเวลาหนูไปฉีดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อกลับไปล้างส้วมอย่างเงี้ยหนูบาปไหม
เราก็ฆ่าสัตว์แหละ
เอา
แต่มันสัตว์เล็กอะ
แล้วมันจะบาปเยอะไหมคะสัตว์เล็กบาปน้อยเหรอคะ
สัตว์เล็กมันก็บาปน้อยหน่อย เพราะความชีวิตมันยังไม่พัฒนาเป็นสัตว์ใหญ่
อ๋อ โอ้ถ้ามองในแง่วิทยาศาสตร์เหมือนสัตว์ที่ตัวใหญ่สมองเขาจะใหญ่ความรู้สึกนึกคิดเครียดแค้นเขามีมากกว่า
ใช่ ถูก
อย่างสมมติหนูเป็นยุงหนูก็วันวันหนึ่งวีวีวีร้องหาเลือดอย่างเดียวก็ไม่ได้คิดอะไรโดนตบก็แอกตายไม่แค้นเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ใช่ 7 วัน
7 วัน
ยุงมันอายุ7วัน
อ๋อ
ยุงแมลงวัน
คือถ้าสัตว์เล็กจะมาทำร้ายเราก็จัดการเขาได้เขายังไม่แค้นเราเท่าไหร่แต่ถ้าไม่ตีได้ก็โอเคใช่ไหมคะ
ดีฮะ
สาธุค่ะหลวงตา หลวงตาค่ะคำถามนี้นะคะเขาบอกว่า แม่ลูกไม่ถูกกันแล้วแม่แช่งลูกตลอด มีวิธีแก้กรรมได้บ้างไหมคะ
โอ้ยากนะ เป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาในอดีต
ค่ะ
ลูกก็สำคัญที่สุดนะ
ลูกสำคัญที่สุด
อ้าวของเราออกจากท้องเขาอ่ะ
แต่อันนี้แม่แช่งลูกนะคะ
ก็ถูกแล้ว ก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรกันไง
อ๋อ
ตัดที่เราอ่านที่เรา
ค่ะ สมมุติถ้าหนูเป็นแม่แล้วหนูแช่งลูก หนูจะบาปไหมคะ
หนูก็มีกรรมกับลูกต่อไปเรื่อยๆแล้ว แต่ถ้าลูกฉลาดหน่อยลูกก็มาสวดมนต์
อ๋อ
สวดมนต์ทุกครั้งก็แผ่ให้ แม่ของญาติของแม่นะเนาะ
ก็คือดวงวิญญาณที่อยู่รอบ
ที่เขาอยู่เทวดา เทวดาเป็นพรหมอะไรก็ยังมีอยู่
ๆค่ะ
เพราะญาติเขาก็แต่ละชาติก็เยอะแยะ แต่ช่วยดูแลแม่เขาหน่อย
งั้นจริงๆแล้วเนี่ยอย่างคำถามเนี่ยเขาถามว่ามีวิธีแก้กรรมไหมคะหลวงตาจะแปลค่ะ
ไม่มี
ไม่มี
มีหยุด
หยุดกรรม
หยุดที่เรา
หลวงตาทำไมคนชอบพูดเรื่องแก้กรรมจังเลยคะเพราะ
มันแก้ไม่ได้ละกรรม
เราทำไปเรียบร้อยแล้ว
แต่อย่าเพิ่มมันก็แล้วกัน
อ๋อ
การจะไม่เพิ่มกรรมไม่ดีก็คือการสวดมนต์ห่างจากมัน อ่างบ่อยๆมันก็อยู่อย่างเดิมแหละ
ค่ะ อย่างคนที่สาปแช่งคนได้เนี่ยหนูขอกลับมาตรงนี้บางทีเนี่ยพวกเราเองเนี่ยค่ะอาจจะไม่ถึงขั้นสาปแช่งคนแต่พอมีรถตัดหน้าปุ๊บ เราก็ด่าเลยอีกุ้ยช่ายสมมุตินะ คือทุกครั้งที่ด่าเนี่ยเพราะหนูลืมสวดมนต์ใช่ไหมคะ
ใช่
ทุกครั้งที่หนูด่าคำด่ามันอยู่ในปากหนูแต่รถคันนั้นไม่ได้ยิน
เข้าหนู
เข้าหนู
อารมณ์ทุกอย่างทั้งดีหรือไม่ดีออกจากปากเนี่ยออกจากใจเนี่ยก็เข้าไปที่ใจเราอะ เข้าไปที่ตัวเราเนี่ย
โอ้ อย่างนั้นคนก่อกรรมก็คือตัวหนูเอง
ถูกต้องฮะ
หนูเป็นผู้ลิขิตกรรมหนูเองแต่หนูชอบโทษว่าคนอื่นเป็นเจ้ากรรมนายเวร
ถูกต้องฮะ ถูกเหมือนแม่กับลูกเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าลูกเขาตัดออกเนี่ยเขาไม่นึกเนี่ยมันก็เข้าแม่เขาไปเรื่อยๆนะ
เพราะแม่ในขณะที่แม่แช่งแช่งแช่ง
ก็เข้าเขาไง
อ่ะลูกก็สวดสวดสวด
ใช่มันก็เข้าเขาเอง
พุทธมนต์ก็เข้าลูก
ใช่
คำพูดไม่ดีก็เข้าแม่
ถูก
โอ้โหพลังงานต่างกันเลยซึ่งหนูก็เชื่อว่าหนูแล้วก็เพื่อนๆทุกคนฟังหลวงตาแล้วแบบ มันกินใจมากเลยแต่พอถึงเวลาหน้างานปุ๊บด่าก่อนค่ะ
ใหม่ๆมันก็ ไม่ได้ไม่มีใครทำได้หรอกใหม่ๆอะ ต้องใช้เวลาหน่อย
เหมือนหลวงตาบอกว่ามันต้องอาศัยทำจนชิน
มันต้องอาศัยเวลาเพราะว่ากรรมที่เขาทำต่อกันมาเนี่ย เรายังเช็คไม่ได้เวลานานแค่ไหน ความผูกพันทางกรรมกรรมพันธ์เนี่ย
ค่ะ
มันเช็คไม่ได้ในอดีตเราเคย มีอะไรกันยาวนานแค่ไหนเนี่ย
ค่ะ
มันยังเช็คไม่ได้เพราะ เรายังไปไม่ถึงคลื่นขนาดนั้น
หนูฟังหลวงตาแล้วว่าเหมือนกับว่าพอแม่แช่งอยู่โอ้ยถ้าลูกเขาฉลาดนะลูกเขามาสวดมนต์มันเหมือนหลวงตาบอกว่าอย่าไปใส่ใจว่าใครจะเป็นยังไงแต่ให้สนใจว่าตัวเราจะทำอะไรให้ไม่ติดกรรม
ถูก
โอ้สาธุเลยค่ะ
ก็เรียกว่ากรรมใครกรรมมัน
การสวดมนต์เนี่ยมันหยุดกรรมได้
หยุดทุกอย่างนะ
ค่ะ จริงนะคะหลวงตาเพราะว่าเวลาสวดมนต์เนี่ยหนูก็ไม่นั่งนินทาคนนะคะ หนูก็ไม่แทงใครข้างหลังหนูก็ไม่
โอ้ นั่งสวดมนต์จะไปด่าใครได้ยังไง
นั่นน่ะสิ
จะไปทำร้ายใครได้ยังไง ห่างจากกายกรรมวจีกรรมแล้ว
ค่ะ
ถ้าสวดบ่อยๆมันก็ชิน
ค่ะ
หัวบ่นมันก็ไม่สนใจแล้วมันไม่ได้สวดมนต์อยู่
งั้นแสดงว่าใครที่โดนแฟนบ่นโดนลูกบ่นโดนแม่บ่นแล้วไม่เถียงกลับเนี่ยแสดงว่า
ถูก
มาถูกทางเลยใช่ไหมคะหลวงตาโอ้สาธุเลยค่ะ
ถูก เลย ทุกอย่างมันจบที่เรานะ ถ้าเราเย็นใครจะยังไงเราไม่สนใจนะ
เรื่องจะเริ่มจากใครที่ไหนเท่าไหร่ก็ช่างแต่ให้มันจบที่
ถูกต้องนะ
ตัวเราโอ้โห เหมือนจะง่ายแต่ยากมากเลยนะคะ
เรา มันต้องฝึกไง เตรียมตัวที่จะต้องเจอ เหตุการณ์ข้างหน้าอีกเยอะแยะ เตรียมตัวตายเตรียมตัวป่วยอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ
มันต้องเตรียมตัวนะ
ค่ะ ทำไมหนูถึงทำคุณกับใครไม่ขึ้นเลยคะหนูช่วยคนตั้งหลายคน แต่เขาก็กลับมาแบบมองเราไม่ดีอะค่ะมองข้าม
เพราะปัจจุบันก็หนูทำดีอ่ะ ในอดีตหนูก็ทำ <laughs> ไม่ดีไง
อ๋อ
คือปัจจุบันมันมาจากอดีต
ค่ะ
และการกระทำปัจจุบันคืออนาคต มันต้องเข้าใจอดีตปัจจุบันและอนาคตเวียนไปเวียน
คำว่า สิ่งปัจจุบันที่หนูทำดีเนี่ยมันจะไปอนาคต
ถูก
แต่สิ่งที่แบบว่าทำดีไปแล้วมันยังไม่เกิดผลทันทีเพราะว่าอดีตหนูเคยอาจจะเป็นคู่กรณีกับเขา
ยังไม่หมด ใช่
แต่หนูมามองตรงนี้ค่ะคนชอบพูดกันบ่อยมันเหมือนตัดพ้อว่าทำดีเท่าไหร่ก็ไม่เห็นจะดีเลยขอเลวใส่ให้มันสุดๆไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็ย้ำความไม่ดีเข้าไปภพชาติก็ ไม่แน่นอนแล้ว
ค่ะ
ตกภูมิแน่นอนนะ
หลวงตาขาทำคุณกับคนไม่ขึ้น เราจำเป็นต้องทำคุณแล้วให้อะไรมันขึ้นคะระหว่างขึ้นคุณกับคนแบบให้คนมัน
เราสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญอย่างหลวงปู่ท่านสอนเนี่ยสักพักหนึ่งอ่ะ แล้วก็จะรู้ว่าไอ้ที่เรา เป็นมาในอดีตนะมันเป็นยังไง มันต้องฝึกเองรู้เองนะ
พอหลวงตาพูดตรงนี้แบบเนี่ยเราก็มาบันทึกบุญสวดมนต์นะคะแผ่เมตตาอะไรไปจริงๆทุกครั้งที่ทำคุณบุญมันก็ขึ้น
ถูก
หนูสวดมนต์มันก็เป็นคุณบุญหนูก็ขึ้นแต่พอหนูนึกถึงคนที่เขาไม่โอเคกับเราบุญหนูก็ตัด
ถูก ถูก
ฉะนั้นแล้วจริงๆเนี่ยบุญมันขึ้นอยู่แล้วแค่เราอะอยากให้เขาเห็นชอบแค่นั้นเอง
ใช่
ดังนั้นก็ไม่ต้องไปใส่ใจให้สนใจว่าตัวเองจะทำดีอะไรได้บ้างใช่ไหมคะ
ในยุคนี้ไปใส่ใจไม่ได้เพราะมันอันตราย อารมณ์เสียนี่อันตรายมากเลย
จริงๆนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยหนูมีคู่กรณีแล้วเขาอย่างสมมติคู่กรณียืมเงินหนูไปแล้วไปโกหกอย่างเงี้ย
ไป
แล้วหนูก็อยากด่าเขามากเลย
มันโทษที่เราอะไปเขายืมเอง
โอ้
เหตุเกิดที่เรามันก็ต้องจบที่เราดิ
เราควักออกไปเอง
สวดมนต์ก็แผ่เขาให้เขารวยดิ
อ๋อให้เขารวย
รวยอย่าลืมมาคืนด้วยนะจ๊ะว่างั้น
ขอให้เธอเจริญเจริญรวยรวย
ใช่ตัว
แล้วเราต้องไปกระซิบเทวเพราะว่าเกิดเขาเป็นคนเหนียวหนี้อย่างเงี้ยค่ะมันจะมีวิธีที่ทำให้แบบงงงงวยงวยโอนคืนเราไหมคะหลวงตา
ใช้เทวดาใช้พรหม
ใช้เทวดาใช้พรหม
ที่เราสวดทุกวันนี่แหละ
อืม อ๋อก็คือให้เหล่าคุณภพภูมิเทวดาทั้งหลายเนี่ยไปดีดติ่งหูเขาแล้วก็ให้
เราสวดมนต์ทุกครั้งจิตเราสว่างอยู่แล้ว
ค่ะ
ภพภูมิแถวนั้นก็มาสวดกับเราอยู่แล้ว มาเอาบุญกับเราอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะเขาต้องการอายุ ต้องการความสว่าง
ค่ะ ต้องการอายุต้องการความ
ใช่
ค่ะ
แต่เราไม่รู้มนุษย์มันมีรูปมีนาม มันไม่รู้ ตายแล้วจะรู้
ความไม่รู้ของมนุษย์เนี่ย
พอไม่รู้ก็ไม่ฝึกมันก็เลยไม่รู้
อืม เอาอย่างนี้สมมุติว่าหนูฝึกบ้างไปทางโลกบ้างฝึกบ้างไปทางโลกบ้างนี่ก็คือรู้บ้างไม่รู้บ้าง
มันก็เขาฝึกกันอย่างนั้นแหละหลวงตาก็ฝึกใหม่ๆกันอย่างนั้นแหละ โลกกับธรรมมันอยู่ด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
มีโลกมีธรรมมีธรรมมีโลกถ้าเราฝึก ธรรมะ เข้าถึงธรรมะไม่ว่าระดับไหนเราก็จะรู้โลก
อ่า
ถ้าเราเรียนโลกเราจะรู้ธรรมไหม
ไม่ค่ะมัวแต่หาผลประโยชน์ผลกำไร
ไม่รู้ ไม่มีทางรู้ต่อให้อ่านยังไงต่อให้
อืม
เรียนยังไงหรืออ่านยังไงก็ไม่รู้
หลวงตาไม่พูดคำว่าถ้าเราเข้าใจธรรมะนะแต่หลวงตาบอกว่าถ้าเราเข้าถึงธรรมะ
ถูก
คำว่าเข้าถึงกับเข้าใจเนี่ยมันต่างกันมากเลยนะคะหลวงตา
มันเข้าถึงและเข้าใจเดียวกันนั่นแหละ